สวัสดีครับ กลับมาเจอกับพี่โอและศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อต่างประเทศ Learning Curve กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ทุกครั้งที่เจอกับพี่โอนะครับ พี่โอก็จะมีข้อมูลมาอัปเดตเกี่ยวกับการไปเรียนต่อในต่างประเทศเนาะแต่ว่าครั้งนี้ครับจะไม่ใช่เฉพาะเป็นเรื่องเรียนอย่างเดียวละ แต่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนบวกกับการทำงานในต่างประเทศนะครับ ซึ่งวันนี้หัวข้อของพี่โอก็คือ Work and Study in Canada นั่นเองนะครับ โดยที่พี่โอรวบรวม สิบ คำถามมานะครับ ซึ่งเป็นคำถามมาจากน้องๆนะครับ ที่เวลาที่น้องๆโทรมาหาพี่โอนะครับ แล้วก็จะเจอ สิบ คำถามมาเนี้ยอยู่ทุกครั้งเลยนะครับ ก็เลยรวบรวมออกมาแล้วก็วันนี้นะครับพี่โอจะมีคำตอบให้นะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเราไปเริ่มกับคำถามข้อแรกกันเลยนะครับ ครับสำหรับคำถามข้อที่หนึ่งนะครับน้องๆก็คือ Work and Study in Canada คืออะไร นะครับพี่โอคิดว่าน้องๆหลายคนเนี่ยอาจจะเคยผ่านหูมาบ้างกับคำว่า Co-op นะครับ Co-op มาจากคำว่า Cooperative Education นะครับซึ่งเป็นลักษณะของการเรียนรู้ในชั้นเรียนหรือว่าการเรียนทฤษฎีนะครับพอหลังจากที่น้องๆเรียนจบแล้วนะครับน้องๆก็จะออกไปทำงานตามสายงานที่น้องๆได้เรียนมานะครับหรือพูดง่ายๆว่าเอ่อเรียนสายไหนพอจบแล้วก็ออกไปทำงานสายนั้นนะครับ ซึ่งเป็นการเรียนแบบ full time แล้วก็ทำงานแบบ full time นะครับนี่คือความหมายหรือว่านิยามคำว่า work and study นั่นเองนะครับผม เรามาต่อที่คำถามข้อที่สองกันเลยนะครับถ้าไปเรียนเฉพาะภาษาอังกฤษอย่างเดียวถือว่าเป็นโปรแกรม Work and Study ได้หรือไม่นะครับคำตอบก็คือไม่ได้นะครับน้องๆเนาะเพราะว่าวีซ่านักเรียนประเทศแคนาดาสำหรับน้องๆที่เข้าไปเรียนเฉพาะภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะครับวีซ่าจะไม่อนุญาตให้น้องๆทำงานพาร์ทไทม์หรือว่าทำงาน full time ได้นะครับผม คำถามข้อต่อไปคือคำถามข้อที่สามนะครับถ้าไปเริ่มเรียนภาษาก่อนแล้วค่อยสมัครเข้าโปรแกรม Work and Study ได้หรือไม่คำตอบก็คือได้นะครับน้องๆน้องๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่มั่นใจในภาษาอังกฤษของตัวเองเลยนะครับอยากจะไปฝึกปรือภาษาอังกฤษก่อนนะครับที่ประเทศแคนาดาน้องก็สามารถเข้าไปเรียนภาษาอังกฤษก่อนได้นะครับพอหลังจากเรียนภาษาอังกฤษจบละมั่นใจแล้วว่าภาษาอังกฤษเราแข็งแรงพอนะครับค่อยสมัครเข้าร่วมโปรแกรม Work and Study ตอนที่น้องๆอยู่ที่แคนาดาได้เลยนะครับโดยไม่ต้องกลับมาขอวีซ่าใหม่ที่ประเทศไทยนะครับคำถามข้อต่อไปข้อที่สี่นะครับ Work and Study เปิดสอนในระดับไหนบ้างนะครับมีทั้งหมดอยู่ห้าระดับด้วยกันนะครับน้องๆหนึ่งก็คือ Certificate หรือว่าประกาศนียบัตรนะครับ สอง ในระดับ Diploma หรือว่าอนุปริญญานะครับ สาม ระดับ Association Degree หรือว่าการเรียนปี หนึ่ง ปี สอง ในวิทยาลัยหรือมหาวิทยาลัยนะครับ ระดับที่ สี่ ก็คือ Bachelor Degree หรือว่าปริญญาตรีนั่นเองนะครับ แล้วก็ระระดับสุดท้ายก็คือ Master Degree หรือว่าปริญญาโทนะครับ แล้วก็สาในระดับไหนที่ที่น้องๆนิยมไปเรียนกันมากที่สุดนะครับ พี่โอก็ต้องบอกว่าในระดับที่สองนะครับก็คือ Diploma หรือว่าอนุปริญญานั่นเองนะครับ เรามาต่อที่คำถามข้อที่ ห้า กันเลยนะครับน้องๆ Diploma มีวิชาหรือสาขาอะไรบ้าง ที่นักเรียนส่วนใหญ่นิยมไปเรียนกันนะครับ พี่โอก็ต้องบอกว่าหนีไม่พ้นในสาขาของ Business นะครับ แล้วก็พวก Sales and Marketing Digital Marketing นะครับรวมถึงในด้านของ ไอ ที ด้วยนะครับแล้วก็มีเกี่ยวกับ Hospitality นะครับก็คือเรื่องของการโรงแรมนะครับสายงานของงานบริการเนาะแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยนะครับที่กำลังมาเลยก็คือ Healthcare นะครับก็คือการดูแลผู้ต้องการผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นคนไข้คนป่วยหรือว่าเด็กๆนะครับอันสุดท้ายเนี่ยกำลังมาแรงเลยในช่วงนี้นะครับ คำถามข้อต่อไปนะครับน้องๆคำถามข้อที่ หก แล้วเนาะ คำถามมีอยู่ว่าที่บอกว่าเรียน full time และทำงาน full time เป็นอย่างไรนะครับก็ก็พอ พอพี่โอก็เกริ่นๆมาบ้างแล้วนะครับว่า ในการที่น้องๆเข้าร่วมโปรแกรม Work and Study นี่คือการเรียน full time แล้วก็ทำงาน full time นะครับเดี๋ยวพี่โอลองยกตัวอย่างให้แล้วกันนะครับกับโปรแกรมที่ชื่อว่า Service Excellence for Business Diploma with Co-op นะครับหลักสูตรนี้นะครับใช้ระยะเวลาเรียนแล้วก็ทำงานรวม สี่สิบแปด สัปดาห์นะครับก็คือช่วงที่น้องๆเรียนก็คือเรียน ยี่สิบสี่ สัปดาห์นะครับพอหลังจากเรียนจบแล้วเนี่ยก็ออกไปทำงาน ใช้ระยะเวลาคือประมาณ ยี่สิบสี่ สัปดาห์เหมือนกันนะครับนี่ก็คือคำว่าเรียน full time แล้วก็ทำงาน full time นะครับผม เรามาต่อกันเลยนะครับกับคำถามข้อที่เจ็ดนะครับต้องใช้ผลภาษาอังกฤษในการยื่นสมัครเรียนหรือไม่นะครับคำตอบนะครับก็คือว่าต้องใช้นะครับน้องๆเอ่อโดยทั่วไปแล้วนะครับทาง college หรือว่าทางสถาบันนะครับเขาต้องการดูผลเริ่มต้นนะครับอย่างเช่นคะแนน ไอ เอลส์ นะครับอยู่ที่ประมาณ สี่จุดศูนย์ จริงๆแล้ว สี่จุดศูนย์ มันไม่ได้เยอะเลยนะครับน้องๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผลคะแนนภาษาอังกฤษไม่ว่าจะเป็นฝั่ง ไอ เอลส์ หรือว่าฝั่ง TOEFL เนี่ยนะครับ จะใช้เท่าไหร่ยังไงเนี่ยขึ้นอยู่กับหลักสูตรสาขาหรือว่าวิชาที่น้องๆต้องการที่จะลงเลือกเรียนเนี่ยนะครับผม คำถามข้อที่ แปด นะครับคำถามมีอยู่ว่าถ้าไม่มีผลสอบ ไอ เอลส์ TOEFL หรือไม่อยากสอบทั้ง ไอ เอลส์ แล้วก็ TOEFL เนี่ยเออจะสามารถสมัครเรียนได้ไหมนะครับคำตอบก็คือสมัครได้นะครับน้องๆ โดยปกติแล้วนะครับเอ่อทาง college หรือว่าทางสถาบันที่น้องๆเลือกเรียนนะครับ เขาจะมีข้อสอบที่เรียกว่าเป็น internal test หรือว่าเป็น placement test นะครับ เพื่อเข้ามาวัดความสามารถทางภาษาอังกฤษของน้องๆนะครับ ว่าสามารถเข้าไปเรียนกับสถาบันเขาได้หรือเปล่านะครับ และที่สำคัญก็คือว่าการสอบวัดภาษาอังกฤษครั้งนี้นะครับ น้องๆ สอบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมด้วยนะครับสำหรับคำถามข้อที่ เก้า นะครับ มีอยู่ว่ารับสมัครเรียนอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ และใช้วุฒิอะไรในการสมัครนะครับ อายุขั้นต่ำนะครับ ที่จะเข้าร่วมโปรแกรม Work and Study ได้เนี่ยก็คืออายุ สิบแปด ปีนะครับ ส่วนจะถึงเท่าไหร่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทางโปรแกรมไม่ได้กำหนดไว้นะครับ ว่าต้องมีอายุถึงเท่าไหร่นะครับ จริงๆอายุ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก จนถึง สามสิบ หรือว่า สามสิบ ต้นๆก็สมัครได้นะครับ แล้วก็วุฒิการศึกษานะครับ ก็คือเริ่มต้นที่วุฒิมัธยมปลายหรือว่าม หก นั่นเองนะครับ หรือเทียบเท่าก็คืออาถ้าสมมติน้องๆเรียนจบทางด้านของปวช อะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถสมัครเข้าร่วมโปรแกรม Work and Study in Canada ได้นะครับผม ครับน้องๆเราเดินทางมาถึงคำถามข้อสุดท้ายข้อที่ สิบ กันแล้วนะครับคำถามก็คือว่าช่วงทำงานจะได้ค่าตอบแทนเท่าไหร่เนาะอันนี้พี่โอต้องบอกว่าพี่โอคำนวณมาจากค่าแรงขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ สิบห้า เหรียญต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคำนวณดูแล้วเนี่ยครับประมาณ สามร้อยเก้าสิบ บาทต่อชั่วโมงนะครับ พี่โอใช้ rate อัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ ยี่สิบหก บาทต่อหนึ่งอ่า Canadian Dollar นะครับพี่โอต้องบอกอย่างนี้นะครับน้องๆว่าช่วงที่น้องๆเรียนช่วงแรกเนาะน้องๆก็ยังสามารถทำงานพาร์ทได้ด้วย ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับพอหลังจากเรียนจบแล้วเนี่ยถึงเวลาที่เราจะต้องออกไปทำงาน full time ละนะครับแล้วน้องก็จะทำงานได้ สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับโดยเราลองมาคำนวณเล่นๆกันดูเนาะว่าช่วงแรกเนี่ยช่วงที่น้องๆทำงานพาร์ทไทม์กันนะครับที่ ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์เนี่ยน้องๆจะมีค่าเหนื่อยอยู่ที่คนละประมาณเท่าไหร่นะครับถ้าคิดเป็นต่อสัปดาห์นะครับน้องๆออยู่ที่ สามร้อย เหรียญนะครับหรือว่าคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย บาทต่อสัปดาห์นะครับแล้วลองไปคิดต่อเดือนดูละนะครับถ้าเกิดต่อเดือนนะครับน้องๆก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะครับหรือประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือนนะครับนี่คือช่วงแรกนะครับช่วงที่เราทำงานพาร์ทไทม์นะนะครับส่วนในช่วงที่ทำงานเต็มเวลา full time เลยในช่วง co-op มานะครับ จะทำงานได้ สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์เนาะน้องๆจะมีค่าเหนื่อยค่าตอบแทนนะครับ ออยู่ที่ หกร้อย เหรียญนะครับต่อสัปดาห์หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาทนะครับแล้วก็ถ้าเกิดลองคิดเป็นต่อเดือนดูล่ะนะครับอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย เหรียญนะครับหรือประมาณอยู่ที่ หกหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทต่อเดือนนะครับอันนี้คือพี่โอลองคิดเล่นให้ดูเนาะว่าเอ๊ะค่าเหนื่อยของน้องๆอ่ะเวลาน้องๆไปเข้าร่วมโปรแกรม Work and Study แล้วเนี่ยน้องๆพอจะมีรายได้หรือว่ารายรับเนี่ยประมาณเท่าไหร่ยังไงนะครับก็พอเป็นไอเดียนะครับ อ่าก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเกี่ยวกับการไปเรียนแล้วก็ทำงานที่ประเทศแคนาดานะครับก็หวังว่าน้องๆเนี่ยจะได้รับประโยชน์ อาพอจะนำไปพิจารณาได้นะครับว่าเอ๊ะโปรแกรมนี้เป็นแบบไหนยังไงแล้วก็พอจะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะช่วยในการตัดสินใจได้บ้างนะครับผมถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมมานะครับก็หลังไมค์กับพี่โอได้เลยนะครับก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับน้องๆก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Learning Curve ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้ พลาดคลิปถัดไปนะครับไม่ใช่เฉพาะพี่โอนะครับก็จะมีพี่ๆจาก Learning Curve ท่านอื่นนะครับที่จะคอยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาให้ ความรู้เกี่ยวกับการไปเรียนต่อในต่างประเทศให้กับน้องๆนะครับสำหรับวันนี้พี่โอก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ